อาการเจ็บชายโครงขวากำลังเสี่ยงเป็นโรคที่คุณอาจไม่คาดคิดมาดูกันค่ะว่าที่คุณเป็นอยู่ใช่โรคตับหรือไม่ค่ะ ตับทำหน้าที่ผลิตพลังงานและสารอาหารที่จำเป็น รวมทั้งยังคอยกำจัดของเสียและสารพิษ แต่เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย เช่น แบคทีเรีย ไวรัส ยา หรือสารพิษ ทั้งหมดมีผลกระทบต่อการทำงานของตับ และหากมีมากเกินไป จะทำให้เกิดอาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรคตับ หนึ่งในนั้นคือตับอักเสบบวม และนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่เราอาจนึกไม่ถึง ว่าจะเป็นต้นเหตุทำให้เราเจ็บชายโครงขวา หรือเรียกว่าอาการปวดตับ ตับเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในช่องท้อง อยู่หลังกระดูกซี่โครง ชิดติดกับกระบังลม ค่อนไปทางขวาบน หากตับได้รับบาดเจ็บ จะมีอาการบวมและปวด โดยอาจเกิดจากเนื้อตับบางส่วนที่มีการเจริญเติบโตผิดปกติ กลายเป็นก้อนเนื้องอก ดันผิวตับให้โป่งนูน หรืออาจมีอาการอักเสบของเนื้อตับ ทำให้ผู้ป่วยมีอาการปวดจุกแน่น เจ็บชายโครงขวา บางรายปวดเหมือนมีอะไรกดทับ หายใจติดขัด แทบจะไม่อยากขยับ หรือปวดตรงกลางท้อง โดยมีอาการปวดท้องรุนแรง ควบคู่กับอาการคลื่นไส้อาเจียน อาจเป็นโรคตับอ่อนอักเสบได้ หรือกดเบาๆที่ช่องท้อง รู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆ อาจเป็นโรคตับหรือไต ซึ่งผู้ป่วยตับอักเสบแบบเรื้อรังนะคะ แฝงนั้นอาจมีอาการปวดเล็กน้อย หรือไม่มีสัญญาณเตือนใดๆมาก่อนก็ได้ และส่วนใหญ่จะไม่มีอาการบ่งชี้แน่ชัดในระยะเริ่มอาการป่วย ผู้ป่วยโรคตับนั้นยังมีสัญญาณเตือนถึงความผิดปกติอื่นๆได้อีก เช่น ดีซ่าน ผิวหนัง และเยื่อตาขาว เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ปัสสาวะมีสีเหลืองเข้ม รวมทั้งอ่อนเพลียเรื้อรัง หมดแรงง่าย มีอาการเบื่ออาหาร น้ำหนักลด ซึ่งอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า สมรรถภาพการทำงานของตับเริ่มเสื่อมลง ทำให้ร่างกายต้องดึงพลังงานสำรองจากที่ต่างๆมาใช้ ทำให้น้ำหนักตัวลดลง ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันโรคร้ายเกี่ยวกับตับต่างๆ เราต้องตรวจเช็คสุขภาพตับอย่างน้อยปีละครั้ง และหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ส่งผลให้ตับต้องทำงานหนักมากขึ้น ทั้งการเลือกอาหารการกินที่ดี การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง แค่นี้คุณก็จะไม่มีปวดท้องข้างขวามาให้กังวลใจ อีกหนึ่งตัวช่วยง่ายๆในการแก้ปัญหาตับได้ถึงระดับเซลล์นะคะ ก็คือเราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆค่ะนะคะ 1 ค่ะ ลดตับอักเสบนะคะ ALT แล้วก็ AST อย่างเห็นผลค่ะ ลดระดับไขมันในร่างกายนะคะ เพื่อลดแล้วก็ป้องกันโรคไขมันพอกตับ 3 ต่อต้านอนุมูลอิสระจากภายในนะคะ เพื่อป้องกันการอักเสบของตับ 4 ค่ะ ยับยั้งสื่อกลางการเกิดการอักเสบ ลดการรุนแรง แล้วก็ความเสี่ยงของการเกิดภาวะผังผืดในตับ เพื่อยับยั้งนะคะ สาเหตุในการเกิดตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคตค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ